สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการพากย์ไทยทัวร์นาเมนต์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างจัสตินหว่องนะครับพบกับไดโกะอุเมฮาร่านะครับ
Justin thinking hard about his choice, wondering if Abel is the right choice.
สำหรับแมตช์นี้ก็จะ เป็น EVO สองพันเก้า นะครับในเกม Street Fighter สี่
Finals, we will be three out of five.
ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแมตช์นี้เนี่ย
Three out of five games.
เป็นอีกหนึ่งแมตช์นะครับแห่งความทรงจำใน EVO เลยครับเป็นแมตช์ที่น่าจดจำอีกหนึ่งแมตช์เลยนะครับ
Supporters is forming near the bottom of the stage.
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วง peak ของทั้งคู่นะครับทั้งไดโกะแล้วก็จัสตินหว่องนะครับสำหรับไดโกะนี่ก็ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าเป็นยอดฝีมือจากฝั่งญี่ปุ่น ส่วนจัสตินหว่องเนี่ยก็เป็นยอดฝีมือจากฝั่งอเมริกาเช่นเดียวกันครับ หากจะเปรียบแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยถ้าเปรียบเป็นเกมบาสเกตบอลนะไดโกะนี่ก็เป็นเหมือนไมเคิลจอร์แดนครับ ส่วนจัสตินหว่องเนี่ยก็ไม่ต่างจากเมจิกจอห์นสันนะครับ
Players in the United States,
Justin really trying to ignore the noise and think.
the strongest. He is. He's uh he's shown incredible strength.
เอาละครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ตัวเกมยังเป็น Street Fighter เวอร์ชันเก่าอยู่ครับเป็นเวอร์ชันแรกหรือว่า ที่เราเรียกกันว่า
Daigo looking very calm.
เวอร์ชันวานิลานะครับ
That he's uh really on.
เรื่อง balance เรื่องสมดุลนี้ก็
We already saw
ยังขาดขาดเกินอยู่ครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ
predicted would be a Street Fighter four finals, and it played out
เอาครับเริ่มเกมแล้ว ครับ
And it's it's right out of the textbook.
ทางด้านเจวองนี่ก็ใช้อาเบลนะครับเป็นตัวละครใหม่ในภาคนี้
Justin will be on the left playing Abel. Daigo Umehara on the right for the blue.
ส่วนไดโกะครับใช้ริวครับ
And again,
เรา มาดูเกมกันครับ
Daigo looks like he's developed some new technologies from last match.
ไดโกะนี่ใช้
This is it, the grand final.
การ ดักนะครับเป็น defensive style นะครับหรือว่าเล่นเน้นป้องกันเป็นหลักนะ
Maybe he's been talking to Dan. He's representing
ครับ
try and check that
เห็นได้ว่าได โกะ นี่
standing forward from Justin. If Justin makes that adjustment with low roundhouse, to quickly
นั่ง แย่อย่างเดียวเลยครับ แย่ด้วยนั่งต่อยกลางสลับนั่งเตะกลางครับแล้วก็ cancel เป็นฮาโดเคนครับ
Abel is not as fast as people might like it, but you can't
สำหรับ เจวองนี่ก็โอ้ทำล้มแล้วก็ low ได้ครับแต่ว่าไดโกะกันได้
some of the recovery. And again, that low strong from
นี่ครับฮาโดเคนเข้าไปครับ
you can see uh, his incredible ability to link
เริ่มใช้ fireball ผสมผสาน
not only fireball off that low strong, but really anything, including super.
กับการเล่น ป้องกันนะครับ
Justin Wong does need to win two sets to uh, take the Federation Championship.
ตอนนี้ ทางด้านเจวองนะครับมีอันต้ามาแล้ว
He will face another losers bracket by Daigo Umehara.
นะครับ อันนี้ครับดูไดโกะครับ การ defense ของไดโกะ ครับ
Really has not made a dent in Umehara yet.
นั่ง ยับไปเรื่อยแย่ไปเรื่อยครับ
Daigo.
ถ้าคู่ต่อสู้เข้ามานี่ก็เรียกได้ว่าเจ็บตัวเองครับเมื่อกี้ trade ครับอันนี้ wind kick แต่การ์ด
Surprise uh, heel kick there.
ได้ครับไดโกะของเรา
Uh, and again, trying to keep Daigo on his feet.
wind kick อีก ครั้งยังการ์ดได้อยู่ครับ
But uh, Daigo,
ดูครับเจวองครับไม่มีจังหวะเข้าเลยครับไดโกะ
again,
นี่
completely stable here.
defense ตัวดีมาก
Again, this is a really high tension match.
ครับใช้ fireball แย่ไป ครับ
It's not the uh, pyrotechnics
เอา chip damage ไปก่อนครับ ไม่เข้าผมก็ยิงนะคุณ ไม่เข้าผมก็ยิง
style of Street Fighter. It's really a chess match here. Both players trying to feel each other out, understand your exact dancing in and out of the ideal range to be at.
นี่ครับดู ครับ เจวองครับหา จังหวะเข้าไม่ได้เลยครับ ต้องบอ กว่าไอ้นั่งต่อยกลางของริวเนี่ย hitbox มันค่อน
That's a nice check for Daigo to react to.
ข้างใหญ่นะครับ
Oh, Daigo, very fast reactions there.
การที่จะ เข้ามามั่วๆซั่วๆเนี่ยอาจจะโดนดักต่อยได้ง่ายครับ
Forward, cancel into low forward Tatsu.
นี่ครับ ไดโกะก็หนีไปเรื่อยครับป้องกันไปเรื่อยแย่ไปเรื่อย
Justin uh, feels
เจวองก็ไม่สามารถเข้าได้ครับ
Looking very comfortable. Uh, we'll see if, if
ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับสิบห้าวิ เจวองจะทำไงครับกับเลือดที่มีอยู่น้อยนิด
happen. He does have the ultra meter to
โอ้ทำล้มได้แล้วก็เคาะแต่ว่าไดโกะกันได้ครับ
very respectful there.
trade กันจังหวะนี้ครับเป็นของไดโกะไปก่อน
Again, Daigo, it doesn't come.
So he could have
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ายกต่อไปนี่จะเป็นของใครนะครับ
And again, Justin might need to show a little more aggression here
มาครับมาไดโกะครับถอยแล้วก็แย่ครับแย่แล้ว fireball
Not seeing this kind of support from Justin Wong at an Evolution Finals
เจวองยังหาทางเข้า ไม่ได้นะครับ ไดโกะนี่ defense ดีจริงๆครับ
ever, really, even versus Japan.
คือมีเรื่องพูดเกี่ยวกับไดโกะอยู่นิดหน่อยนะเมื่อสักประมาณเมื่อ
Uh, well, you know, I think that's one of the reasons why Justin's been playing Rufus recently.
ปีที่แล้วเนี่ยแก พูดออก stream ของแกว่า แก เนี่ยไม่ชอบเล่น
He says that he likes to put on a show for the crowd now, but right now it's all business versus a player like Daigo.
เกมต่อสู้ ที่เน้นไปทางป้องกันเท่า ไหร่ แต่ว่า คนก็สงสัยว่าแกพูดอย่างเงี้ยแต่ตัว
He doesn't want to take any risks with uh, characters like Rufus.
ละครเนี้ยอย่างริวใน Street สี่เนี้ย
Daigo with a great bait there.
แกก็เล่น แบบ defensive style นะ
Knew that uh, Justin would want to try and grab him with the uh,
หรืออย่างไกใน Street ห้าเนี้ย
E X Tornado Spin.
นั่นก็เป็นตัวตัวละครที่เน้นโซเลย
Jumped right up and landed a massive combo into super.
ซึ่ง คนก็มองว่า ทำไมสิ่งที่แกพูด
Daigo, again, one of the hallmarks of his Ryu is that he's not willing to throw out a lot of uh, E X Fireball.
กับสิ่งที่แก ทำเนี่ยมันขัดกันเอง อ่านั่น เป็นเรื่องของในอนาคต
Oh, nice. E X change of direction.
แต่ก็เป็นอนาคตที่ผ่านมาได้ประมาณปีนึงแล้วนะเรามาดูการแข่งขันกัน
Oh, no. A rare miss.
It's hard to
ต่อครับตอนนี้ก็ได
Can't afford to miss that.
land that ultra in the corner.
โกะก็
I think he uh, neglected
เลือดนำไปเยอะเลยครับ
to uh, do something
เจวองนี่คือบุกไม่ได้เลยครับเนี่ยเจอไดโกะเนี่ยเล่น defense เนี่ย
know what he wanted.
That was uh, a critical mistake, and Justin cannot be happy about that.
เล่นแบบ defense ได้เนียนตา จริงครับ แล้วก็เป็นไดโกะครับที่เก็บไปก่อนนะครับเกมแรก
This may, Justin may make a change adjustment here.
ตอนนี้นี่กองเชียร์นี่ดูครับเงียบกันหมดเลยครับพยายามส่งเสียงเชียร์ครับให้กำลังใจเจวองนะครับยกต่อ ไปจะเอายังไงครับ
And he is. He's going back to Rufus. I think his secret plan against Daigo is not
เอาละครับดู เหมือนว่าทางเจวอง นี่จะเปลี่ยนตัวละครนะ
Daigo survived the onslaught.
I know he's been considering picking Sagat.
ครับ มาดูกัน ครับว่าแกจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรครับ
I know he's been considering picking Sagat in this fight against
Wow. Again, I do not
อ
Daigo.
feel this is a strong
Maybe right
ืม
play.
now he's not ball. Maybe right now he's
เอาไงครับตัวนี้ไหมอ่าใช้
not confident.
Feel listening to the crowd is a strong play.
เป็นบัลล็อกนะครับหรือว่า นักมวยนั่นเอง
Justin feels happy about Balrog.
เรามาดูครับว่าเปลี่ยนเป็นบัลล็อกแล้วเนี่ยจะสามารถแก้เกมทางไดโกะได้หรือเปล่า
Two more chances here, but he's got to make something happen soon. He's already down one set in this three out of five match.
เอามาแล้วครับ
Looks like he's losing a little bit of confidence and uh, trying to go
ยกแรกของเกม สองครับ
Justin now.
real deep into the character selection bag right now.
โอ้ มาถึงก็นี่ครับก้มเตะหนัก ครับ
Justin now representing the U S with uh, Balrog the Boxer and his U S uh, Stars and Stripes outfit.
อันนี้ คือตัวนี้นี่ ทั้งต่อยทั้งเตะออก action เป็นหมัดหมดนะครับ บางคน เผื่อไม่รู้ก็เห็นว่ามันต่อยนี่อาจจะเป็นนึกว่าปุ่มต่อยนะครับจริงๆเป็นปุ่มเตะนะครับเมื่อกี้นี้ครับ
He does not play a lot of Balrog. Plays Balrog with uh, I do believe he uh, qualified for uh, S B O with this character, so you know he, he does he does train with Balrog as well.
ได โกะครับ fireball เกมครับ โอ้โหโดนนี่ครับแดดพันเข้าไป ครับ
A lot more success so far.
จะซ้ำได้อีกทีนึง
And again, Balrog not as popular in Japan as I think he is in the U S.
คือต้องบอกว่า ถ้าเป็น
Oh, no, that's the combo.
จะบอกว่าน้องๆก็ไม่ได้ต้องบอ
Oh, nice
He hit the combo.
กว่าผู้เล่นเก่าๆสมัยเด็กๆเนี่ยสมัย Street สองออกใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ก็คงจะอายุเยอะกันหมดแล้ว
Oh, again, clutch uppercut from uh,
บางคนเนี่ย โอ้โหแต่ดูจังหวะนี้ก่อนครับโชริเคน cancel ultra
Umehara. You can't just jump in for free.
เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า
Doesn't do too much damage, but definitely uh, a game changer there.
ตัวละคร อย่าง บัลล็อก เนี่ยที่ปล่อยพลังปล่อยพลังไม่ได้เนี่ยอาจจะเสียเปรียบริ วที่สามารถปล่อยพลัง
Dash in now, he's got Balrog in the corner.
ได้ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ ครับ
Daigo feels very comfortable
ตัวละครอย่างบัลล็อกเนี่ยเขาตั้งแต่ Street สองแล้วเขามีวิธีรับมือกับ
His low roundhouse is one of the fastest sweeps in the game.
พวกตัว ละครสายปล่อย พลังอยู่ ก็คือการใช้
Pokes,
ท่า headbutt นะ ครับ
punish,
ท่าโดดโหม่ง เนี่ยหลบลูกพลังเรา
not impossible ranges.
แล้วมาใน Street สี่เนี่ยก็มีเครื่องมือมากมายนะครับที่ใช้ต่อกรกับตัวละครที่มีลูกพลังครับแต่จังหวะนี้ครับไดโกะโชรุเคนพลาดและ
Shoryu. Oh, but misses the combo, and the crowd does not like that.
โดนหว่องครับ โจมตีไปครับแต่ combo ไม่ออกนะครับเมื่อ
Oh,
กี้
stay fierce check.
น่าจะ combo หลุดแต่ก็เก็บจังหวะนี้ไปได้ เอาละครับเสียงเชียร์ ยู เอส เอ ยู เอส เอ เริ่มมาแล้วครับ
They want to see Justin do some damage here.
กลับมาพูดถึงเมื่อกี้ต่อนะ ครับก็คือว่าในภาคสี่เนี่ย ตัวอย่างบัลล็อกเนี่ยก็มีเครื่องมือนะครับที่สามารถต่อกรกับ fireball ไม่ว่าจะเป็น turn punch นะครับก็เป็นท่าที่หลบลูกพลังแล้วก็โจมตีสวนได้เลย หรือบรรดาท่า อี เอ็กซ์ ต่างๆ อี เอ็กซ์ punch ต่างๆ หรือแม้แต่ Focus Attack ก็สามารถใช้แก้ทาง fireball ได้นะครับและจังหวะนี้ครับไดโกะกำลังจะไปครับเจอซุปเปอร์ไปครับ
Cut out for him if he wants to come back.
ถูกต้อนอยู่ที่มุม
Oh no!
โอ้โชลิเคนพลาดแต่เจวองไม่ไม่ punish นะครับจังหวะเมื่อกี้ไม่นั้น ปิดเกมไม่ได้แล้ว
Unless that was a very advanced form of bait that Justin didn't take.
เจวองเริ่มเริ่มเล่นแล้วครับโอ้โห นี่ครับเทกันจังหวะนี้ครับไดโกะไม่มีเลือดครับเสร็จเจวองครับแล้วก็เป็นเจวองครับ
Match apiece.
สองยกติดนะครับ ตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง อ่าแล้วผมลืมบอกไปว่าเจวองเนี่ย
The energy is electric.
แกมาจากฝั่ง loser นะคือแกต้องชนะก่อนสามเกมเพื่อ reset จึงจะ ไปแข่งอีกรอบหนึ่งเซตสอง
Justin's got
Shoryu.
Justin's got a very solid mix-up game with this Balrog right now.
ส่วนไดโกะ นี่ถ้าชนะสาม สามยกเอ้ยสามเกมปุ๊บเนี่ยไดโกะนี่คือแชมป์เลยก็คือไดโกะเนี่ยได้เปรียบอยู่ตอนนี้
I'm impressed.
Oh.
เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับ
There it is again.
ไดโกะโอ้ย combo หลุดครับและโดนลงโทษและนี่ครับเจวองครับ
Another rare.
ultra มาแล้วครับ
Another round going to Justin.
รุนแรงจริงครับถึงตายครับ
He is getting hyped.
สุดยอดจริงๆครับเจวอง
He's in the loser's bracket. He has got a lot of rounds to come back, but the crowd is uh, really happy to see him coming back.
ก็เราก็ได้เห็นจังหวะปิดเกมสวยๆของเจวองไปเมื่อสักครู่นะครับ
Daigo, again, going for that knockdown, willing to use the meter there to
ก็ต้องบอกว่าตัว ละครบัลล็อก เนี่ยเป็นตัวละครที่ สามารถ
land the knockdown, but doesn't really follow it up with a lot of strong pressure.
ต่อ ultra combo ได้ ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใช้เกจเลยนะครับเพียงแค่ headbutt แล้วก็สามารถต่อ ultra combo ได้เลย ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ สองถึงสาม เกจนะครับในการต่อ ultra combo ซึ่งตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบของตัวละครบัลล็อกนะครับ
Throw attempt, but Daigo
เอาละครับส่วนเกมตอนนี้คือไดโกะนี่เลื่อนนำอยู่นะครับแต่สถานการณ์นี่ผมดูแล้ว เจวองบอ กว่าไม่มีอะไรครับเลือดคุณนำนำไปเดี๋ยวผมเอาคืนได้
Really great. Very nice footsies.
That is some juicy stuff.
ไดโกะ fireball ครับอืม fireball พลาดก็ถูกลงโทษและ
Real artistry. Bad.
อีกครั้งนึงครับกับ ultra combo
A lot of damage, but it's going to put him in the corner.
ถึงตายไหมโอ้ไม่น่าถึงตายครับเลือดยังเยอะอยู่
About even.
เจวองครับมีซุปเปอร์ครับส่วนไดโกะนี่ทั้งหลอดซุปเปอร์และ ultra แต่ว่าพลาดจังหวะนี้ครับเจอซุปเปอร์ครับ
Kill him either, but it's close.
ยังไงยังไงโอ้ไม่ตายครับ set up set up แล้ว
Justin landing everything, really
ไม่มีอะไรครับ set up แล้วถอยออกมา
Justin's got to watch out for that Ume Shoryu.
อ่าครับเอาเจวองเดินเข้าเดินออกยึกยึกยักยักแล้วครับ
Does have
มองไดโกะเป็นของเล่นแล้วครับตอนนี้ครับเลือดนำครับสถานการณ์
cancel.
เจวองนี่คือได้ เปรียบสุดๆขอ
Doesn't want to fall into a rhythm and let Daigo land that Ume Shoryu.
chip damage อีกทีสองทีนี่ไดโกะไปแน่นอนครับ
Swimming.
ยังไงครับยัง ไงครับไม่เข้าครับ
I don't like I don't like him swinging so much.
แดพันไปครับ
I don't like it. I don't like it.
นิดนึงครับ นิดนึงยิง
Daigo really trying to grind him out here.
ไดโกะยิงไป
Oh, I don't know about that.
ไดโกะ fireball fireball อีกครั้งทำอะไรเจวองไม่ได้โอ้โหเจอเจวองต่อยดอกนี้ครับดับเลยครับ
And that is the second round of the second game. Take down the stanchions.
เจวองตอนนี้ขึ้นนำสองต่อหนึ่งเกมแล้วนะครับอีกเกมเดียวเจวองก็จะ reset ได้สำเร็จนะครับ
Fighters have been destroyed.
แต่ จังหวะนี้ครับไดโกะ
Evolution is about to fall apart right now with these
cross มาครับเจวองเดาถูกครับกาดได้และจับทุ่มไป
finals.
Let's go, Let's go.
โอ้โห นี่เสียงเชียร์ครับ จากกองเชียร์ครับ Let's go Justin Let's go Let's go Justin Let's go
Oh, there it is again.
ไม่แต่นี่ครับ
That level two focus.
Let's go อะไรไดโกะ
And Justin tries to sweep.
ไม่สนใจครับ focus attack และ combo ตาม เทกันดอกนี้นี่
I don't I don't know if he doesn't have the
ต่างคนต่างมี ultra นะครับ
Boxer, extremely popular
อืม
Not as much in Japan.
There are definitely some strong boxers in Japan.
ไดโกะถูกบีบอยู่ที่มุมครับ
I, I don't know why Daigo's not ready for him.
jump in มาไม่มีผลอะไร
I agree. I agree. He's an arcade original character.
ไดโกะนี่ตอนนี้นี่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ คือถูกบีบในมุมนี้นี่
Wow, really nice interception with that Boxer.
พลาดนี่จบนะครับ
It was right on the
หาทางออกไม่ได้นี่คือจบ โอ้เจหว่องค่อยๆครับโอ้ยนี่ครับโอ้โห shimmy ดอกนี้โอ้แต่ไดโกะโอ้โหดอกนี้ครับเอีย fireball และ cancel มา ultra แต่เจหว่องไม่ตายนี่ปัญหา
Oh, jumps right out of there.
คนละคนละแค่ขีดเดียวนะครับ ใครพลาดตรงสกิดโอ้โหแล้วก็ยังไม่ทันขาดคำเลยเจหว่องโดนไปก่อนนะครับ ก็ยกนี้ก็เป็นของไดโกะไปก่อนนะครับ แหมไดโกะช่วงท้ายยกนี่มีของสวยๆให้เราดูนะครับไดโกะบอกไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะครับเจวองที่มีของโชว์ผมก็มี
He was just throwing
แต่นี่ครับเจวองครับมีซุปเปอร์นะครับ พลาดมานี่หนักแน่นอนครับไดโกะ fireball ไปครับใช้ fireball ในการขึงระยะ โชลิเคนได้
Dragon Punch, putting himself
โอ้ overhead ได้ครับลูกนี้ครับ
Umehara.
นี่ครับ
That is one of the Beast's greatest abilities.
เรื่องกิน chip damage นี้ต้องเอาให้รู้เลยครับ ยิงฮารุเคนไป
Now Daigo's showing the level two focus.
เรื่อยครับ
He's taking away the threat of Justin's sweep, so he's able to uh, capitalize and dash in a little bit more.
แต่นี่ครับ โดนเจวองตอนเข้ามุมแล้ว ครับ
Very nice.
โดนมาก็โดนเทครับแล้วก็เรียบร้อยครับดอกนี้โดน anti-air ไป
His great foot speed.
แย่แย่ไดโกะหาทางออกได้ไหม โดนขึงอย่างนี้นี่ทำยังไงครับ ยิง fireball เข้าไปแย่ยิง fireball
Right now, Daigo's got two
อือหือนี่ครับจังหวะครับจังหวะอย่างนี้ครับเจวองรออยู่แล้วครับ
Knows Daigo
โอ้ยตัดอีกแล้วตัดลำตัวเป็นภาษามวยนี่คือตุยท้องตัดลำตัวนะครับ ตัดลำตัวแล้วขึ้นหน้าครับโอ้โหนี่ครับ กองเชียร์ครับเอาแล้วครับกองเชียร์บอกมีหวังมีหวัง
Justin Wong standing up, looking to get a little bit of hype from the crowd.
เกมยังไม่จบยัง มีหวัง
He needs it.
ยกเดียวครับ สำหรับเจวองครับ
He has never defeated Daigo before, but right now he wants it bad.
อื ม
Justin actually walked away in the middle
ไดโกครับ defensive style ไดโกนี่ยังได้ผลอยู่หรือเปล่าครับ มีคำถามเกิดขึ้นนะตอนนี้
Justin's feeling his own hype.
นะครับโอ้โหเจวองโดดข้ามสวยครับโอ้โหโดดข้ามแล้วไปต่อยแล้วอืตัดล่างสวยครับ
Playing a very basic Balrog here.
ไดโกอืมชิง
Now that's amazing because he was beaten by the basics last time he fought Daigo.
คุฮารุเคนได้ครับ ขอแต่ไม่มีอะไร ครับ
So uh, to play a basic Balrog and uh, be taking the game back from Daigo,
พยายาม คอจะทัดสื่อแต่เมื่อกี้ วุฒ อาจจะกะระยะผิดครับ
confidence.
แต่โชลุเคนดอกนี้สวย
Really uh, feeling his oats here.
อืมไดโกะเลือดยังนำอยู่นะครับจังหวะนี้
Oh, giant
โอ้ย
That's a classic combo.
เจวองพาจังหวะนี้โอ้โหเลือดเหลือแค่ติงครับโอ้โหและโดน chip damage จากโชลุเคนเอ็กตายนะครับแหม่น่าเสียดายครับเจวอง มีทั้งเกรดซูเปอร์และเกรด ultra นะครับไม่ได้ใช้ครับ
To advance to a second Set.
และกลับมาเสมอกันอยู่ที่ สองต่อ สอง นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมตัดสินนะครับว่า
Justin switches ball off.
เจวองจะได้อยู่ต่อ หรือว่าได
Doesn't like Rufus versus Shotos.
โกะจะได้แชมป์ ได้ Focus Attack ครับและโชริวเคน
That's true. The first true
เป็น combo ที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับหลังจากที่ใช้ Focus Attack ได้สำหรับไดโกะ
Street Fighter four.
อืมไดโกะก็ พยายาม โดด cross นะครับ
Call them the world champion because they beat me in the tournament.
แต่ว่าเจวองนี่หลังๆเหมือนยังไม่พลาดครับ
We're
กับเรื่องการถูก cross up
almost silent with anticipation.
ระยะไม่ได้ครับระยะ combo ไม่ได้ครับเมื่อกี้ เอาละครับ แหม
Everybody is uh,
เจวองนี่แกแม่นจริงๆนะเรื่องการก้มเตะหนักนี่
these competitors, and that's
และแหมไม่มีท่าไม่ตายต่อนะครับแหมเสียดายเมื่อกี้อุตส่าห์ headbutt ได้
Yes!
อืม
Save it.
ไดโกะพยายามโดดแต่เจวองนี่แก้ได้ตลอดครับ reaction ดีครับต้องมาใช้ fireball แล้วครับไดโกะโดดไม่เข้า
nice sweep there.
โอ้โอ้โชว์ cancel แหมจังหวะนี้ก็
Uh-oh, this is dangerous.
เยี่ยมครับ uppercut พลาดก็ cancel ออกมา แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นนะครับ เจวองเก็บไปได้ครับยกแรก
Reset the series.
เอาละครับ reset point นะครับสำหรับเจวอง
Characters get off the ground really fast in this game. You can sometimes
ค่าได้ยกนี้ก็เป็นการต่อชีวิตนะครับ ไปเจอกันอีกสามเกมข้างหน้า ไดโกะล้มแล้วเจวองเข้าไปแหมทำอะไรไม่ได้โดน เอ็ก fireball สวนเข้ามาครับ
Uh, Daigo answering back.
โอ้ไดโกะนี่เริ่มเริ่มถอยแล้วครับเริ่มโดดถอยครับ
Daigo. Daigo adapting
อืม
the
ใช้ fireball เกมครับ
of a great, great player.
สร้าง space
Within the pressure.
แต่ว่าของแค่นี้นี่เจวองบอกว่าธรรมดาครับเดี๋ยวผมก็ได้ครับผมมีจังหวะเดี๋ยวผมก็ได้ครับ
Focus.
คุณทำอะไรคุณทำไปพวก fireball นี่
Really looks shut down so far this
โอ้โหเทกันดอกนี้อืมเกรดซุปเปอร์มาครับทั้งคู่ครับ
Tend to just throw those low forward fireballs from the perfect
อืมไดโกะนี่เริ่มเริ่มเชิงครับโดดถอยแล้วเตะกลางครับ
Look like it's working for him.
สำหรับวิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโดดเป็นกุ้งเลยหรือเปล่าเล่นเป็นเด็กเลยหรือเปล่าเด็กก็เล่นได้ป่ะอย่างนี้คือจะบอกว่า
Life to do his mix-ups.
การรับมือกับพวกตัวละครที่มีท่าไดเนี่ยหรือว่าพวกพุ่งต่อยพุ่งเตะทั้งหลายเนี่ย การกระโดดอยู่กับที่หรือกระโดดถอยหลังและโจมตีลงมาเนี่ยมันเป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ประเภทไดเนี่ยมันจะแพ้ทางท่าเนี่ยการโจมตีประเภทนี้คือถ้าพุ่งมาเนี่ยพุ่งมาไม่ถูกจังหวะเนี่ย
For Daigo,
ก็อาจจะถูกเนี่ย
Umehara right now.
ไดโกะเนี่ยลงมากระโดดเตะใส่หัวได้นะครับอันนี้ก็บอกไว้สำหรับเพื่อนๆที่ข้องใจนะครับว่าเอ้ย ไอการกระโดดเป็นกุ้งอย่างเงี้ยมันทำได้เหรอในการแข่งขันระดับนี้ก็คือต้องบอกว่าทำได้นะครับ พวกโปรนี่เขาศึกษากันมาดีครับโหแต่ชิงคู่ดอกนี้ครับกาดได้ครับแหมไม่นั้นเจ็บหนักแล้วเกวองแต่ว่าเสียตรงนี้โอ้ไดโกะ combo พลาดและ อันต้าอีกครั้งครับ headbutt อันต้าครับโอ้โหที่มุมด้วย
Daigo's eyes got
ที่มุมอย่างนี้นี่โอ้โหโดนกดดันแน่นอนครับเอาครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหแต่โชริเคนสวนครับไดโกะนี่ใจถึงครับโชริเคนสวนเลย เหยียบ fireball และ fireball โอ้ overhead ได้แต่ไม่มีอะไรครับ
Justin's now hungry and Daigo's
Doesn't want to use
เอาละครับเจวองครับเรือจะหมดครับไดโกะเองก็เชิงครับโอ้แต่นี่ครับไม่รู้จะทำอะไรครับแต่พลาดครับโดนแดพันและจับทุ่มครับและแดพันอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับ reset ครับต้องไปเจอกันอีกสามยกนะครับ
That is not the championship.
โอ้นี่ครับ กองเชียร์อเมริกันครับก็ดีใจครับยัง
That is only two sets.
ว่าได้แชมป์นะครับแต่จริงๆยังไม่ได้นะ
Security is gonna have to be called to immediately clear the stage.
ครับต้องมาแข่งต่อครับ ส่วนไดโกะเราก็นั่งเหงานะครับเป็นพระเอกมิวสิก วิดีโอเลยครับ
Out of control.
เอาละครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแข่ง
Out of control, and uh, Justin hasn't even won.
ต่อเนี่ยจะเป็นยัง ไงครับ
It's not even over yet.
เอาละครับเรามาดูกันครับว่ารอบ reset เนี่ย เกมแรกจะเป็นของใครนะครับ
Action. We get right back into the action.
ไดโกะเดิน เกมด้วย fireball ครับ
They're clear. Our staff is clearing the stage,
ส่วนเจหว่องก็พยายาม jump in หลบนะครับ
but the, the action is continuing.
อืม น็อกดาวน์ครับเจหว่องจังหวะนี้
So right now, it's the first of three wins.
โอ้เทกันนี่
Whoever wins is the champion.
คุ้มครับเจหว่องบอกคุ้มครับเทดอกเมื่อกี้
Justin Wong surprisingly able to take Daigo back down to the championship set.
ไดโกะเริ่มถอย ครับ
Whoever wins first of three fights
jump in แต่โอ้โหไดโกะนี่ reaction เทพครับ
Street Fighter four World Champion, first one ever.
โชริเคนสวนเลยเมื่อ กี้
two thousand nine.
two thousand nine.
อืมฟูกัสได้
two thousand four was the original Ultra Battle.
tag มา และโดนโชริเคนครับโอ้โหเจวอง ยกนี้นี่เจวองนี่เสียง่ายนะครับเข้าไปแล้วโดนโชริเคนบ่อยเหลือเกิน
Sorry, folks. Uh-huh.
โอ้ไดโกะนี่แย่ครับแย่ฮารุเคน cancel แล้วเข้ามาเตะล่างนะครับ
Doing a little crowd control.
เอาละครับเข้ามุมเข้ามุมแล้วเรียบร้อยครับ
Friendly, friendly encouragement to have everybody step back.
อยู่ใน มุมนี่เสร็จแน่นอนครับเลื่อยแค่นี้
We love the energy in the room, but we gotta make sure we don't interfere with the players on the stage.
ครับ
Good thing this one can't go another set.
ไดโกะเปิดเกม ด้วย fireball นะครับ
We don't have any uh, cough drops left.
ต่างคนต่างแลกกัน ด้วย special move ครับ
Our voices are gone. Uh, we're almost running out of matches here at Evolution two thousand nine.
เกมอยู่ ที่กลางสนาม นะครับ ไดโกะพยายามเดินเกมด้วย fireball นะครับแต่เจ
We played well over fifty thousand matches of fighting games here this
หว่องก็ไม่ ย่อท้อในการบุกเข้าหานะ ครับ
Oh my God.
weekend, and it's come to this epic conclusion.
พยายาม ต่อยพยายามแหย่ไปเรื่อยครับมีจังหวะก็
Street Fighter four, two legendary champions now facing off against each other
ต่อยไปเรื่อย และทั้ง คู่ครับมีเกจซุปเปอร์ครับ
for the first world title champion.
Justin Wong on the left.
และ และนี่ครับ
Wow.
มีเกจปุ๊บใช้
Nice charging on that, very fast.
ปั๊บเลยครับเจวองครับ super combo
Justin Wong on the left. Daigo the Beast Uchihara on the right.
ทางด้านไดโกะนี่
Oh.
It is the grand
ยังไงครับโอ้โชริเคนและ cancel เป็น ultra combo เหมือน
Daigo catches him with that. There are prices to be paid for throwing out that standing roundhouse, and Daigo shows in
กันครับ อื ไม่ใช่คุณ คนเดียวที่มีไดโกะ บอก นี่ครับ set up fireball และเข้า
glorious fashion what those are. Now Daigo rushing down.
Justin still got a full ultra.
ไปครับ โอ้โหจังหวะนี้เจวองครับ
Wow.
Look,
พลาดง่ายครับ
Game one, Daigo.
headbutt พลาดครับ
look up in that headbutt. He
แล้วโดนไดโกะ whiff punish ครับ
he really wanted to land that ultra.
โอ้โหเจวองนี่
I hope Justin hasn't gone too far here.
หน้าตาตึงครับช่วงนี้ครับไดโกะเองก็ตึงไม่แพ้กันครับ
Sometimes those uh, emotional victories, you can go on a high and then
เอาละครับก็เป็นไดโกะนะครับที่เก็บมาก่อนนะครับหนึ่งเกมนะครับ
inside now.
เกมต่อไปจะเป็นของใครครับโอ้โหนี่ไดโกะล้มครับเทกันเมื่อกี้ครับ
Still got a,
อืม
a lot of fight left right here.
แดพันเข้าไปแต่ไม่มีอะไร
Oh, I think he could have been able to catch that uh, low roundhouse.
ครับ เจวองนี้เริ่มใช้โฟกัสในการต่อต้าน fireball เยอะขึ้นนะครับ แต่โฟกัสบ่อยๆก็ไม่ดีครับเพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ย
Right, and uh,
มันก็จะเสียเลือดเยอะนะครับเพราะว่าเลือดเทาเนี่ยฟื้นตัวไม่ทัน ก็ต้องสลับกับการกระโดดอย่างนี้แหละครับถูกต้องนะครับ
spacing. Wow.
โอ้โหแล้วนี่ jump in มาดอกนี้สวยครับ
Full uppercut there from Daigo.
เสียดายครับไม่มีท่า ultra นะครับไม่นั้นต่อ combo สวยได้แล้ว
Justin get a full combo.
And Justin looking strongly in control with the float over those fireballs.
โอ้ยนี่ครับเจว องเริ่มโชว์แล้วครับนี่ครับโอ้โหเอ็กแดพันทะลุ fireball มาครับต่อยเขาเต็มหน้าครับ
E X Rush. Oh, there again, that standing roundhouse.
ยกนี้นี่เจวองทำดีครับแต่ไดโกะเองก็ไม่ยอมแพ้ครับโอ้โหจำเข้าไปครับแต่เจวองก็กาดถูกต้องนะครับ
He pays up the price. I like that adjustment by Daigo, showing how he just floated out.
โอ้โหเทกันดอกนี้เทกันแหมไม่เทนะอันนี้ได้ เต็มๆนะครับ
But a nice answer by Justin here in round one of the second game.
เอเอ เต็มๆโอ้แต่ cancel ด้วยครับแหมไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะ cancel ไปอะไรนะจังหวะเมื่อกี้
Well, those jump ins have paid off against the roundhouse.
อืม แดพันเปิดเกมนะครับเจวอง บอกผมไม่สนใจละคุณ
So, uh, you know, oh, very nice.
อะไรก็ไม่รู้ ชิงคู่โอ้ โหแต่
Oh, but it doesn't catch.
จังหวะเหมาะมากครับโอ้โห จังหวะเป๊ะเลยเมื่อกี้
Uh, I'm impressed with the play, but now we have here.
ลงมากาดได้ทันที
Yes.
ไดโกะ fireball เกมไปก็เจวบอกผมไม่กลัวครับคุณจะ fireball ก็ fireball ไปครับ
Daigo
ผมนี่ขอ หนักๆเน้นๆไม่กี่ดอกครับ
really at home throwing fireballs in space.
นี่ครับนี่ครับบอกแล้วเจวบอกขอหนักๆและ
There's that ultra.
ปิดเกมด้วย ultra ครับอ๋อปิด combo ครับไม่ใช่ปิดเกมครับปิดเกมนี่ไวไปครับยังไม่เท่าไหร่ครับเกมไดโกะ cross มาจากเจวองกาทูครับ
Daigo also
ไม่อ้าวพลาดอย่างนี้เจวองบอกชอบแหมเกตซุปเปอร์มาแล้วครับเจวองครับ
Realized he had already done
มีจังหวะนี้ไม่น่ารอดครับไดโกะ เจวองบอกขอ hit confirm สักทีโอ้แต่ไดโกะนี่ครับสุดยอดจริงครับโชลูเคน cancel และ ultra กลายเป็นเจวองที่สถานการณ์ไม่ดีแทนนะครับตอนนี้แต่ overhead ดอกนี้
Overhead.
โอ้ไดโกะกาถูกอีก
Look at that brilliant last second block by Daigo.
อืมเอาละครับไดโกะเริ่มถอยหนีครับเชิงเยอะเลยครับโอ้โหนี่ครับเชิงเยอะครับจะเข้าก็ไม่เข้าจะออกก็ไม่ออกครับโอ้โหกระโดดปั่นครับโอ้โห
The, uh, and then standing up
กระโดดถอยหลังแล้วทัดสื่อครับแหม
uh, reactions
เชิงแกเยอะจริงๆครับ
here. Wow.
นี่เชิงเยอะนักเหรอเจวงบอกมาเชิงอะไรกับผมผมไม่ชอบอย่ามาเชิงกับผม
Justin Wong takes game two.
ไดโกะนี่หน้าเวอร์เลยครับ
That is one game apiece. I think this is incredible.
ก็ดูจากสีหน้าตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเครียดด้วยกันทั้งคู่นะครับ
And it is really taking an incredible
เรามาดูเกมต่อไปเลยครับว่าใครจะได้ครับโอ้จังหวะนี้นี่ไดโกะนี่โชริเคนสวยครับแต่เจวองเองก็ไม่น้อยหน้านะครับโอ้นี่ครับเตะตัดล้มอีกนะครับแหมเสียดายนะครับทำล้มแล้วก็ setup นี่ไม่ค่อยมีอะไรนะ
little things sometimes that send you over
ตัว ตัวบัลล็อกนี่ไม่เหมือนริวนะนี่ริวนี่เขามีพวก safe jump พวกอะไร
I know, a lot of spacing, brilliant
แล้วก็จังหวะนี้ครับไดโกะนี่กินไปเรื่อยครับ
opportunities to get the low
ด้วย fireball นะครับโอ้โหเอาอีกแล้วครับ fireball ไดโกะนี่มันร้ายกาจจริงๆครับ
blank fireball.
แต่ jump in ไดโกะนี่หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้ผลนะ
Just brilliant play, jumping there to see if he could catch him in a rush punch.
อื ม
Not happening. Nice walk
จับทุ่มครับและถอยหลัง
throw attempts
อืมนี่ลงหลังกันถูนะครับเมื่อกี้เป็น safe jump แบบหนึ่งนะครับและนี่ครับจังหวะนี้ครับ ultra combo ไปไหมไม่รอด
Daigo special.
โอ้โหแต่ละคนนี้หน้าตาตึงทะมึงทึงกันทั้งคู่เลย
Go for that Shoryu because uh, it's safe if it's
ก็น่าจะตึงอยู่นะครับเพราะว่านี่เป็นการชิงชนะเลิศนะครับครั้งแรกของ Street Fighter สี่ใน EVO
Oh wow, big answer.
ก็นี่ครับไดโกครับ
Fear Shoryu.
แต่แตกนะครับโอ้ยเจอต่อยแตกครับดอกนี้ครับ combo โชริเคน
So nice from Daigo.
อื้อหือ
Nice adjustment there.
นี่ครับ
Playing a lot more
โอ้โหดีจริงๆครับการ pressure ของไดโกะชุดนี้นี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหโฟกัสเข้ามาแล้วนี่ครับปั่น อี เอ็กซ์ ครับ
Wants to close out.
แหมดอกนี้สวยจริงๆครับเจวองถอยครับถอยถอยโอ้โหถอยหลอกนี่หว่าไดโกะบอกมันหลอกกันได้ยังไงอย่างนี้ ทีเดียวแล้วก็ตามด้วยซุปเปอร์เลยโอ้โหไดโกะดอกนี้ไม่รู้จิตใจแกไดโกะนี่จังหวะที่โดนดอกนี้ไปนี่คือยังไงครับโดนหลอกเข้าไปหาแล้วก็เจอสวนแล้วตามด้วยซุปเปอร์นี่คือเป็นผมผมผมเหวอเลยนะเจออย่างนี้แบบแหมเสีย self เลย
The All-American. Oh,
ชินคุกาดได้ครับแหมไอ้ภาคนี้มัน safe นะครับเป็นภาคหลังๆนี้ไม่รอดนะครับมาชินคุอย่างนี้นี่เสีย frame เยอะครับโอ้โหและจังหวะนี้ครับจับทุ่มไหมครับ
Walk underneath him.
เป็นไดโกะครับที่เก็บยกนี้ไป
He did that.
Two one Daigo.
สำหรับไดโกะนี่อีกเกมเดียวก็จะได้แชมป์นะครับ ส่วนเจหว่องก็ต้องเอาตัวรอดแล้วครับ ถ้าไม่รอดก็ได้แค่รองแชมป์นะครับ มาครับมาดูเกมกันต่อ
Will take incredible composure to stay strong
โอ้โห นี่ครับ ทั้งคู่ครับต่างใช้อาวุธของกันและกันนะครับ ไดโกะก็ fireball ครับ ส่วนเจหว่องก็หาจังหวะ dash punch ครับและอันนี้ครับสำเร็จครับ
Matches earlier today.
อืมไดโกะ fireball ไปสองครั้งสามครั้งได้ chip damage ไปนะครับริวนี่ดีตรงนี้ครับ fireball ได้ chip damage แล้วก็ save ด้วยครับ นี่ครับอยู่ที่กลางสนามทั้งคู่ครับ
Both players representing. That's what you got to do. You got to say if you're willing to.
ไม่ โอ้โหไดโกะนี่ใจครับ
Ultra.
ใจล้วนๆครับโชลูเคนและ cancel มาเป็น ultra ครับจังหวะเมื่อกี้ใครจะคิดว่าแกจะโชลูเคนสวนมาครับ
With two meters and
โดน pressure อยู่ดีๆนี่คือโชว์สวนเลยเนี่ย
Fighter four.
ใจเด็ดมากครับ
You can walk in anywhere and go
ครับเจวองครับต้องให้เข้ามุมแล้วเลือดนิดเดียว โอ้ย
You.
และไม่ไม่พ้นครับไดโกะนี่ตัดสินใจใช้ อี เอ็กซ์ โชลูเคนครับจะกาดก็ไม่รอดครับ ยังไงก็โดน chip damage ตายครับ แล้วครับไดโกะครับยกเดียวครับจะเก็บตรงนี้เลยไหมโอ้นี่เริ่มเริ่มโชว์เหนือครับโชว์เหนือปุ๊บก็โดนเลยครับแหมมาโฟกัสเนี่ยมาโฟกัสแล้ว dash cancel โชว์นี่แบบเจวองบอกคุณอะไรของคุณผมผมไม่ให้หมูขนาดนั้นนะ
Attacks I've seen from him all day.
คือไดโกะนี่ติดเล่นเลยครับแหมจะได้แชมป์แล้วติดเล่นเหรอนี่เจวองนี่โดนเจวองเข้าไป โอ้ยเน้นโฟกัสไดโกะนี่ปืนเกตเล่นนะ
This is an amazing adjustment here
ผมไม่เข้าใจว่าแกทำอะไรแกมั่นใจมากเลยจังหวะนี้อาจจะมั่นใจก็ได้นะแหมโฟกัสด้วยแบบโฟกัสจากจังหวะ normal attack นี่คือแบบ
Below the life bar. He's
เออเอาเข้าไปนะครับแต่เจวองบอกไม่สนครับคุณยังมาโชว์เลยแถวนี้ผมไม่ชอบเข้ามุมแล้วเอาละครับ ขึงโอ้แต่ขึงไม่ได้ครับไดโกะบอกผมไม่ให้คุณขึงครับผมขอโชว์ลูเคนสวนมาแต่นี่ครับจังหวะนี้ครับเจวองไม่ยอมตายครับ
Cut there.
dash punch เข้าไปครับเรียบร้อยครับไดโกะยกนี้
In order to stay alive. And tie up the set. Incredible tension. Justin does
ไดโกะทักทายเจหว่องด้วยฮาโดเคนครับ
have two meters though.
และโดน อี เอ็กซ์ เข้าไปครับ อี เอ็กซ์ Upper และโอ้โหจังหวะนี้แหมเสียดายครับไม่มีท่าต่อ
Very nice from Justin.
เกตซูเปอร์มาแล้วครับเจวองครับ
Oh, with
แต่โอ้โหนี่ครับ อี เอ็กซ์ Upper พลาดนะครับ แล้วก็ถูก punish ไป
Nice counter throw there.
อืมไดโกยังคงโฟกัสหลอกอยู่ครับ กลับมาเล่น fireball เกมอีกครั้ง
And Daigo with
คือจังหวะโฟกัสและ dash ของไดโกะนี่ไวมากครับ คนไม่สังเกตนี่จะดูไม่ออกเลยครับ
with strong
ต้องบอกว่าไดโกะนี่แหมเล่นเล่นเน้นโชว์แล้วครับ หลังๆนี้เริ่มโชว์เยอะแล้วครับ คงจะมั่นใจนะครับ
Said, I found a weakness
อี เอ็กซ์ ครับ
threatening that E X Tatsu, which could land an ultra afterwards.
โอ้โหนี่ครับใช้ armor ครับพุ่งเข้ามาครับ dash upper ครับ
Opportunity to do more, but uh,
นี่ทีเด็ดเลยครับแหม
pressure again on these guys.
เจบอกนี่มีเกจเยอะน่าน่าจะใช้บ่อยๆนะ dash อี เอ็กซ์ เนี่ย
Whole tournament.
Over a thousand competitors and all coming down to
คือ หวงเกจหรือไงครับเก็บเกจเอาไว้ใช้ซุปเปอร์หรือไงก็ไม่ทราบนะครับเจวอง
Very just
แต่ไดโกบอกไม่สนครับคุณจะอะไรก็ไม่รู้ว่าผมมันติดชึ่งแล้วครับ
throw out some meter there, just create
โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวโดดถอยครับเดี๋ยวพุ่งเข้าใส่ครับเจวองบอกผมไม่งงนะคุณจะทำอะไรก็คุณผมขอก่อนดอกนี้โอ้โห เอาแล้วครับ
two two, it's going to the final game.
สองต่อสองนะครับ
Final game of the
ตอนนี้ทุกคนนะครับทั้งคู่นะครับ
final.
มีโอกาสได้แชมป์ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าแชมป์จะเป็นของใคร
Wire, baby. It's Evolution
ตอนนี้ครับทั้งคู่ครับเริ่มต้นกันที่ศูนย์นะครับเพราะว่าเสมอกันทุกอย่าง
Balrog.
มาวัดกันที่ตรงนี้ครับเกมนี้ครับเกมเดียว
The championship point
ใครได้สองยกก่อนคนนั้นก็ชนะไปครับเป็นแชมป์ไป
Out, I'm freaking out.
เอาไดโกะจะมาเล่นๆแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับเพราะเจวองนี่เขาตั้งใจเอาจริงเลยครับเล่นเนียนมากครับเจวอง
Balrog is served him very well.
ไดโกะครับใช้ fireball ทำเกมครับรักษา space ครับ
Justin looking very confident.
defense defense เกมของไดโกะนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ผลกับตัวบัลล็อกหรือเปล่านะเพราะว่าบัลล็อกเนี่ยจริงๆเนี่ยเท่าจริงๆเนี่ยมันมันอย่างที่ผมเคยบอกเลยว่ามันมีเครื่องมือในการเข้าหาตัวละคร fireball เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แล้วการ defense ด้วยการเนี่ยนั่งแหย่เนี่ยบางทีก็ อาแต่อาจจะอาจจะใช้ได้เพราะว่าภาคสี่เนี่ย hitbox ของพวก ท่านั่งแหย่เนี่ยมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีแล้วมันแหย่จากพวกท่าใดได้ แต่นี่ครับแหมมี armor ครับเพียงแต่ว่าไม่โดนนะครับเลือกผิดนะครับไปใช้ dash upper นะครับ
Uh, not really clean uncombos there, but
และโอ้โหจังหวะนี้นี่ดีนะครับไม่โดนเขาโชริเคนสวนสวนออกมา
uh, maybe he's thinking about that.
จัสตินวองหรือเจวองของเราครับจะทำอย่างไรครับเลือดเสียเปรียบนะครับจังหวะนี้
In this round.
พยายามโดดข้ามกันแล้วเดินเข้าหาโอ้แต่นี่ครับทำล้มได้ครับแหม
Those reactions are incredible.
โอ้โหอีกแล้วนะครับเจวองครับใช้ตัวเลือกผิดเลยครับเป็น อี เอ็กซ์ Dash Upper เข้าไปนะครับ
Almost instantly.
แล้วก็ถูกนี่ครับ punish ครับแหมเจวองครับตัดสินใจพลาดนะครับทั้งทั้งที่ แหมเล่นดีนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเขาก็ตัดสินใจพลาดครับ
World point, Evolution two thousand nine, it all comes to this.
โอ้โหไดโกะแหย่วุ้นแล้วก็โดนลงโทษครับ
Justin
Oh no.
อุ้ย
such a hard
ชินคุฮาโดเคนเต็มเต็มครับดอกนี้ครับ
Daigo. Daigo's reactions
ไดโกะยังไงคอสได้และจับทุ่มตรงนี้นี่ set up เป็น safe jump
Oh,
เจวองจะไปแล้วแต่เจวองยังสู้ต่อ dash up นี่ dash อี เอ็กซ์ นะครับหมายจะพูด dash upper ครับเพราะแกใช้บ่อยครับจนผมจะพูดแต่ dash upper แล้วเนี่ยไดโกะแล้วเริ่มนะครับเริ่มขึงด้วย fireball โอ้โหแต่พลาดครับดอกนี้ครับเต็มหน้าเลยครับโอ้ย อี เอ็กซ์ fireball โอ้โหและเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับแหมพยายามมาตั้งนานครับเจวองมาพลาดกันง่ายๆอย่างนี้
Match of the crowd.
และแชมป์ก็เป็นของไดโกะนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับเจอกันที่ไหนเกมไหนก็มันตลอดนะครับ
Justin Wong.
เป็นตำนานนะครับคนหนึงก็เป็นตำนานของญี่ปุ่นอีกคนก็เป็นตำนานของอเมริกาและทั้งคู่นี้ก็เป็นสุดยอดฝีมือใน ยุทธจักรเกมต่อสู้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ คือว่าสมศักดิ์ศรีแน่นอนครับคู่นี้ครับ นี่ครับแฟนๆก็ร่วมแสดงความยินดีกับไดโกะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนอเมริกันนะครับ เชียร์คนอเมริกันด้วยกัน แต่เขาก็ respect นะครับ respect สำหรับผู้ที่ชนะนะครับ ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ กับการพากย์ไทยในครั้งนี้ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปเกมอื่น